จะเกิดอะไรขึ้นถ้าในวันหนึ่งดวงจันทร์โคจรมาพุ่งชนโลกจนทำให้มนุษยชาติเกือบสูญพันธุ์สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนยำหนังคลิปนี้เป็นคลิปสรุปเรื่องราวของ Moon Fall วันวิบัติดวงจันทร์ถล่มโลกและเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของช่องเรายังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปในปี สองพันยี่สิบสาม กันด้วยนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว Intro มา ในห้วงอวกาศเหนือชั้นบรรยากาศโลก ฮาร์เปอร์ โจซินดา และดาคัส มาทำภารกิจในการซ่อมดาวเทียมกันตามปกติ แต่แล้วอยู่ๆระบบไฟฟ้าในยานก็เกิดขัดข้อง จากนั้นก็มีบางสิ่งบางอย่างพุ่งชนพวกเขาทั้งสามคน จนดาคัสนั้นปลิวหายไปในอวกาศถึงแม้ว่าฮาร์เปอร์จะพยายามช่วยแล้วก็ตาม ส่วนฮาร์เปอร์นั้นโชคดีถูกแรงเหวี่ยงจากตัวยานดึงตัวเขาให้สามารถเข้ามาในตัวยานได้สำเร็จแล้วเขาก็ติดต่อหามาคัสแต่ไม่มีสัญญาณตอบกลับจากนั้นเขาก็ไปเปิดระบบการทรงตัวของยานเพื่อพาโจซินด้าที่หมดสติอยู่กลับโลกในขณะเดียวกันเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างตกที่พื้นผิวของดวงจันทร์หลังจากจบเหตุการณ์นั้นซันนี่ลูกชายของฮาร์เปอร์ในวัยเด็กนั่งดูข่าวการให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอวกาศฮาร์เปอร์พยายามพูดถึงสิ่งที่มาโจมตีพวกเขาแถมเจ้าสิ่งนั้นยังไปตกที่ทะเลบนดวงจันทร์อีกด้วยด้านโจซินด้าเธอให้สัมภาษณ์ว่าเธอจำอะไรไม่ค่อยได้เพราะเธอนั้นหมดสติไปนั่นทำให้ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ฮาร์เปอร์พูดเลยและมันส่งผลให้ครอบครัวของฮาร์เปอร์นั้นต้องย้ายออกจากบ้านสิบปีต่อมาเคซีเฮาส์แมนแอบเข้าไปในห้องของดรแอโรวูดเพื่อไปขอข้อมูลการโคจรของดวงจันทร์จากหอดูดาวชิลีจากนั้นเขาก็รีบมาทำงานในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเมื่อเฮาส์แมนได้เห็นข้อมูลการโคจรของดวงจันทร์เขาก็ตกใจจนต้องรีบโทรหา NASA แต่เขาดันโทรไปหาพนักงานขายของใน NASA ซึ่งมันไม่ช่วยอะไรเลยโทรอะไรของเองวะด็อกเตอร์เคซีเฮาส์แมนที่ NASA โจซินดาที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผอ NASA ก็ได้รับแจ้งว่ารัศมีการโคจรของดวงจันทร์นั้นลดลงแถมยังตรวจพบอีกว่าที่ทะเลของดวงจันทร์นั้นมีกลุ่มแก๊สพุ่งออกมาด้านเคซีก็พยายามติดต่อ NASA แต่มันก็ไม่สำเร็จเขาเลยปริ้นเอกสารข้อมูลการโคจรของดวงจันทร์ไปให้ฮาร์เปอร์ที่เคยเป็นนักบินอวกาศดูแต่ฮาร์เปอร์นั้นไม่เชื่อแถมยังคิดว่าเคซีเป็นคนเสียสติเลยให้ยามไล่เขาออกไปด้านนอกจากนั้นฮาร์เปอร์ก็กลับบ้านและได้รับแจ้งข่าวจากแบรนด้าภรรยาเก่าของเขาว่าตอนนี้ซันนี่ลูกชายของฮาร์เปอร์นั้นถูกจับตัวเขาเลยต้องรีบมาหาซันนี่เพื่อหาหนทางช่วยลูกที่กำลังขึ้นลงขึ้นศาลแต่ศาลนั้นไม่ให้ประกันตัวฮาร์เปอร์เลยต้องโทรหาทอมโลเปสผู้จัดการบริษัทรถเล็กซัสสามีใหม่ของแบรนด้าเพื่อต่อว่าเขานั้นไม่ช่วยซันนี่นั่นทำให้ทั้งสองทะเลาะกันแบรนด้าที่เข้ามาได้ยินจึงมาห้ามไว้ ด้าน NASA ก็คำนวณคาดการณ์ว่าดวงจันทร์จะเข้าสู่วงโคจรโลก แล้วสะเก็ดของมันจะตกใส่โลกในอีก สาม สัปดาห์ แถมยังเจอหลุมขนาดใหญ่บนดวงจันทร์อีก โจซินด้าเลยเสนอว่าต้องส่งคนไปดวงจันทร์เพื่อตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฮาร์เปอร์ที่พยายามมาคุยกับผู้พิพากษาเพื่อขอประกันตัวลูกชาย ก็ได้รู้ข่าวถึงการเปลี่ยนไปของวงโคจรดวงจันทร์จากการแถลงข่าวของ NASA เมื่อข่าวถูกเผยแพร่ออกไปผู้คนก็เริ่มแตกตื่น ทอมเลยวางแผนว่าจะพาแบรนด้าและลูกๆไปที่โคโลราโด ด้าน NASA ก็เริ่มปฏิบัติการโดยการส่งคนไปที่ดวงจันทร์ ในขณะที่ผู้คนบนโลกก็เริ่มแตกตื่นกันมากยิ่งขึ้น จนทำให้เกิดจลาจลในเมืองขึ้นมากมาย ฮาร์เปอร์ที่ได้ดูข่าวเรื่องเกี่ยวกับสมมุติฐานว่าดวงจันทร์นั้นอาจเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่ จึงรีบไปที่พิพิธภัณฑ์ที่เคยเจอกับเคซีเพื่อไปหาเอกสารที่เคซีเคยให้เขา เมื่อได้เอกสารมาฮาร์เปอร์ก็ไปหาเคซีที่โรงแรม แอล เอ ปาล์มเพราะเคซีประกาศเรียกประชุมกลุ่มคนที่เชื่อในทฤษฎีของเขา เมื่อคนของ NASA มาถึงดวงจันทร์ก็ปล่อยอุปกรณ์ลงไปในหลุมเพื่อตรวจสอบด้านใน ฮาร์เปอร์เมื่อไปเจอกับเคซีเขาก็ถามเคซีว่ารู้ได้ยังไงว่าวงโคจรของดวงจันทร์นั้นเปลี่ยนไป เคซีเลยอธิบายว่าเขาศึกษาเรื่องดาวเคราะห์อาจเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ ซึ่งดวงจันทร์ก็อาจเป็นแบบนั้นด้วยเช่นกัน เมื่อฮาร์เปอร์ได้ยินก็คิดว่ามันบ้าบอมาก แต่เขาก็เชื่อในสิ่งที่เคซีพูด เพราะเขาเองก็เคยพูดถึงเหตุการณ์เมื่อต้นเรื่อง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลยก็คนมันหัวอกเดียวกันอ่ะนะ ด้าน NASA ที่กำลังตรวจสอบภายในของดวงจันทร์ก็เจอกับบางสิ่งบางอย่างที่พุ่งทะยานออกมาจากในหลุม และมันเข้าโจมตีนักบินอวกาศของ NASA ในทันที เมื่อดวงจันทร์เข้าใกล้โลกมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลให้น้ำท่วมฉับพลันครั้งใหญ่ พวกฮาร์เปอร์ เคซี และคนอื่นๆเลยต้องหนีขึ้นไปอยู่ชั้นด้านบนของโรงแรม เคซีนั้นวิ่งช้ากว่าเพื่อนเลยถูกกระแสน้ำพัดไป โชคยังดีที่ฮาร์เปอร์ช่วยได้ทัน NASA เมื่อได้เจอเหตุการณ์ที่ดวงจันทร์ทุกคนก็วิตกกังวลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผอ.ของ NASA เลยชิ่งลาออกแถมยังโยนขี้ก้อนใหญ่ให้โจซินด้าและคนอื่นๆหาทางแก้ปัญหากันเอาเอง เมื่อโจซินด้าได้รับตำแหน่งผอ.ของ NASA เธอเลยมาหาข้อมูลของเจ้าสิ่งที่เจอที่ดวงจันทร์ที่ NASA เคยเก็บหลักฐานเอาไว้ ซึ่งเธอได้รู้ความจริงจากปากของโฮเดนฟิลผู้ดูแลคลังข้อมูล ว่าแท้จริงแล้ว NASA ปกปิดเรื่องของเจ้าตัวนั่น แถมยังปกปิดเรื่องเกี่ยวกับแสงที่เล็ดลอดออกมาจากดวงจันทร์อีก ซึ่งฮาร์เปอร์เป็นหนึ่งในลูกเรือที่รู้เรื่องนี้ แต่เขาเลือกที่จะเปิดเผยเรื่องต่อสาธารณะ เขาเลยถูก NASA ไล่ออกเพื่อปกปิดเรื่องราวโฮเดนฟิลเลยเสนอว่าต้องใช้ยานอวกาศซูลูเอ็กซ์เรย์เจ็ดเพื่อใช้ในปฏิบัติการหยุดดวงจันทร์ครั้งนี้ เมื่อโจซินด้าได้รู้ความจริงเลยไปเข้าร่วมประชุมกับพวกทหารเพื่อเสนอว่ามีทางหยุดดวงจันทร์แล้ว แต่พวกทหารไม่สนแผนของเธอเลย เพราะตอนนี้พวกเขามีแผนอยู่แล้ว โจซินด้ารู้ดีว่าพวกทหารจะใช้นิวเคลียร์ในการถล่มดวงจันทร์แต่มันไม่ได้ผล แถมในอนาคตมันยังส่งผลเสียต่อโลกอีก เธอเลยเกลี้ยกล่อมให้ดักแฟนเก่าของเธอหยุดแผนของพวกทหารไว้ แต่ดักไม่คิดแบบนั้น แถมยังชวนโจซินด้าให้พาลูกมาที่หลุมหลบภัยของพวกทหารอีกด้วย จากนั้นโจซินด้าก็กลับมาบ้านเพื่อพาลูกและคนในบ้านอพยพ แต่เธอก็คิดไอเดียบางอย่างออก เลยโทรหาดักเพื่อขอใช้ ซี เอ็กซ์ เจ็ด อุปกรณ์ อี เอ็ม พี จากพวกทหาร เลยส่งคนไปรับตัวฮาร์เปอร์ที่โรงแรม ฮาร์เปอร์เลยพาตัวเคซีตามมาด้วย เมื่อโจซินด้าได้เจอกับฮาร์เปอร์ทั้งสองก็ทะเลาะกันเล็กน้อยก็เรื่องในอดีตนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้มีอะไรกันมากจากนั้นโจซินด้าพาฮาร์เปอร์และเคซีมาดูว่ามีบางสิ่งบางอย่างโจมตีคนของ NASA ที่ดวงจันทร์เมื่อเคซีรู้ว่าเจ้านั่นทำบางอย่างกับแกนของดวงจันทร์เลยอธิบายว่าดวงจันทร์อาจเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่แต่ก็ไม่มีใครเชื่ออีกตามเคยโจซินด้าเลยจะให้ฮาร์เปอร์ไปจัดการสิ่งมีชีวิตนั่นที่ดวงจันทร์ซึ่งฮาร์เปอร์ก็ตอบตกลงแต่มีข้อแม้ว่าโจซินด้าต้องไปช่วยซันนี่ลูกชายของเขามาที่นี่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วโจซินด้าก็เริ่มไปนำยานอวกาศลำเก่ามาติดตั้งจากนั้นดักกับพวกทหารก่อนนำ ซี เอ็กซ์ เจ็ด มาและสาธิตวิธีการเปิดใช้งานให้กับพวกโจซินด้าดูฮาร์เปอร์อธิบายแผนว่าจะขึ้นบินเมื่อดวงจันทร์เข้าใกล้โลกมากที่สุดพอออกไปนอกชั้นบรรยากาศก็จะแวะเติมเชื้อเพลิงที่คลังเชื้อเพลิงของ SpaceX จากนั้นพอไปถึงดวงจันทร์เขาก็จะใช้รถโลเวอร์ที่ติดตั้งระเบิด ซี เอ็กซ์ เจ็ด เป็นตัวล่อแล้วกดระเบิดอยู่ห่างๆแล้วฮาร์เปอร์ก็ได้เจอลูกชายของเขาซันนี่ที่คนของโจซินด้าพามาทั้งสองได้พูดคุยกันแต่ดูเหมือนว่าซันนี่จะยังไม่เข้าใจพ่อเคซีมาคุยกับเพื่อนใหม่ที่ NASA ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นเมื่อเหตุการณ์สงบลงเคซีก็สังเกตเห็นว่าพวก NASA คำนวณวงโคจรกับมวลดวงจันทร์ผิดพลาดแถมเหตุการณ์แผ่นดินไหวยังส่งผลให้เครื่องยนต์ของยานอวกาศเสียหายไปหนึ่งเครื่องโอ้ยอะไรมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนั้นวะโจซินด้าเลยตัดสินใจสั่งอพยพคนออกจากที่นี่ในขณะที่ทุกคนออกไปจนเกือบหมดมีแต่พวกเคซีและเพื่อนอีกสองคนนั่งคำนวณแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์อยู่โจซินด้าเลยมาบอกให้พวกเขาอพยพออกไปแต่พอเธอได้เห็นภาพจำลองที่พวกเคซีสร้างขึ้นเธอจึงมาเสนอไอเดียว่าจะขึ้นบินโดยใช้เพียงเครื่องยนต์สองเครื่องส่วนนักบินนั่นคือฮาร์เปอร์โจซินด้าและเคซีจากนั้นโจซินด้ามาส่งลูกและคนดูแลให้มุ่งหน้าไปหาดักส่วนฮาร์เปอร์ก็มาส่งซันนี่ให้ขับรถพาทั้งสองคนนั้นไปในขณะที่โจซินด้าและฮาร์เปอร์แต่งชุดอวกาศอยู่เคซีก็โทรหาแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ที่โรงพยาบาลเพื่อฝากให้พยาบาลดูแลเธอด้วยก่อนที่จะขึ้นยานอวกาศในขณะที่กำลังปล่อยยานแรงโน้มถ่วงมหาศาลของดวงจันทร์ก็ดึงน้ำทะเลขึ้นสูงและมุ่งหน้ามาที่ตัวยานฮาร์เปอร์จุดชนวนยานในทันทีซึ่งทั้งสามคนก็สามารถนำยานขึ้นได้สำเร็จแต่แล้วอยู่ๆเครื่องยนต์ด้านขวาก็เกิดดับฮาร์เปอร์จึงตัดสินใจปลดถังเชื้อเพลิงของยานออกทั้งหมดแล้วภาวนาให้แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ดึงพวกเขาขึ้นไปแต่พระเจ้าช่วยพวกเขาสามารถออกมานอกชั้นบรรยากาศได้สำเร็จจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็แวะเติมเชื้อเพลิงซึ่งฮาร์เปอร์กับโจซินด้าก็ได้คุยปรับความเข้าใจกันนั่นทำให้ทั้งสองหายโกรธเคืองกันถึงเรื่องในอดีตแต่ในตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนนั้นเหลือเวลาน้อยลงแล้วเพราะดวงจันทร์ใกล้โลกเข้ามาทุกทีด้านพวกซันนี่ที่ขับรถไปหาดักก็เจอกับพวกโจรที่มาดักปล้นพวกมันเอารถและของมีค่าของพวกเด็กๆไปทั้งหมดรวมถึงมือถือที่ใช้ติดต่อดักแต่ซันนี่รู้ว่าจะหารถได้จากที่ไหนจึงพาทั้งสองคนไปพวกฮาร์เปอร์ก็เริ่มปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของยานอวกาศแล้วมุ่งหน้าไปที่ดวงจันทร์ซึ่งพวกเขาก็ต้องฝ่าสะเก็ดดวงจันทร์ที่แตกออกจนหางเสือของยานนั้นเสียหายด้านพวกซันนี่ก็มาถึงชุมชนผู้ลี้ภัยแห่งหนึ่งแต่มันดันอยู่ในเส้นทางของดวงจันทร์นั่นทำให้ทั้งสามคนต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลของมันเมื่อพวกฮาร์เปอร์เข้าใกล้หลุมที่ดวงจันทร์เขาก็ขับยานเล็กพาโลเวอร์ที่ติดตั้งระเบิดออกไป แล้วเปิดระบบไฟฟ้าของโลเวอร์ก่อนที่จะขับยานเล็กกลับมาหาพวกโจซินด้าไม่นานนักเจ้าสิ่งมีชีวิตนั่นก็โผล่มาแต่มันกลับมุ่งหน้ามาหาพวกฮาร์เปอร์แต่ก่อนที่มันจะโจมตีฮาร์เปอร์ก็ทุบเครื่องจุดระเบิดและมือถือของเคซีนั่นทำให้มันหยุดโจมตีพวกเขาในทันทีและกลับลงหลุมเข้าไปในดวงจันทร์อีกครั้งฮาร์เปอร์และโจซินด้าเข้าใจในทันทีว่าเจ้านั่นจะโจมตีอินทรีย์วัตถุที่อยู่ใกล้ระบบไฟฟ้าโจซินด้ายังบอกอีกว่าพวกทหารจะใช้นิวเคลียร์โจมตีใส่ดวงจันทร์แต่มันต้องโคจรเข้าสู่ชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ก่อนซึ่งมันเหลือเวลาอีกไม่ถึงสองชั่วโมงฮาร์เปอร์จึงคิดจะนำยานเล็กเข้าไปในดวงจันทร์เพื่อฆ่าเจ้าสิ่งนั้นให้ได้พวกซันนี่ที่รอดจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ก็มาถึงบ้านที่ครอบครัวแบนด้ามาหลบภัยซึ่งในตอนนี้มีประกาศให้ทุกคนอพยพออกจากชุมชนนี้ซันนี่เลยบอกว่าต้องมุ่งหน้าไปที่ค่ายทหารของดักแล้วทุกคนก็เตรียมตัวออกเดินทางในทันทีด้านฮาร์เปอร์โจซินด้าและเคซีก็ขึ้นยานเล็กพาโรเวอร์ที่ติดตั้งระเบิดมุ่งหน้าเข้าไปด้านในของดวงจันทร์เมื่อเข้ามาด้านในได้มันก็เป็นไปตามทฤษฎีของเคซีนั่นคือดวงจันทร์เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่มีลักษณะเป็นวงล้อทำหน้าที่ทรงตัวคล้ายการทำงานของไจโรสโคปด้วยความที่ด้านในมืดมากฮาร์เปอร์จึงต้องเปิดใช้ระบบไฟฟ้าเจ้าสิ่งมีชีวิตนั่นเลยออกมาจากแกนกลางของดวงจันทร์ซันนี่และทอมมุ่งหน้ามาเอาถังออกซิเจนและอุปกรณ์อื่นๆที่อาคารแห่งหนึ่งแต่แล้วทั้งสองก็เจอโจรที่เคยดักปล้นซันนี่คราวนี้ซันนี่เลยใช้ปืนที่ฮาร์เปอร์ให้ไว้จับโจรคนหนึ่งเป็นตัวประกันแถมยังได้กระเป๋าที่มีโทรศัพท์ที่พวกมันเคยปล้นไปกลับมาแล้วทุกคนก็ขึ้นรถมุ่งหน้าไปหาดักพวกฮาร์เปอร์ขับยานเข้าไปสำรวจด้านในซึ่งได้รู้อีกว่าที่นี่อาจเป็นยานขนาดใหญ่ที่บรรทุกผลผลิตไว้มากมายไม่นานนักพวกเขาก็เจอเข้ากับสิ่งมีชีวิตนั่นแต่แล้วอยู่ๆยานบินก็ถูกบางสิ่งบางอย่างควบคุมให้มุ่งหน้าเข้าไปในสิ่งปลูกสร้างจนทำให้ทั้งสามคนนั้นหมดสติเอาแล้วไงความหวังหนึ่งเดียวของโลกพวกซันนี่ก็เจอปัญหานั่นคือพวกโจรยังขับรถตามมาแถมยังยิงปืนใส่พวกเขาอีกแต่ยังมีปัญหาที่ใหญ่กว่านั่นคือแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ที่ใกล้เข้ามาแต่ซันนี่ก็โชว์ skill การขับรถขั้นเทพพาทุกคนรอดชีวิตมาได้ซึ่งเป็นฉากที่โคตรมันนี่ไม่บอกนึกว่าพี่ดอมใน Fast and the Furious ครับเมื่อเหตุการณ์สงบลงดาร์กก็โทรหาลูกชายและได้รู้ว่าโจซินด้ากำลังทำภารกิจที่ดวงจันทร์ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่พวกทหารเริ่มใช้แผนยิงนิวเคลียร์พวกซันนี่รู้ตัวว่าออกซิเจนกำลังหมดจึงใส่ถังออกซิเจนแล้วมุ่งหน้าไปหลบภัยที่อุโมงค์ใกล้ๆโจซินด้ากับเคซีตื่นขึ้นและพบว่าสามารถหายใจได้ในนี้แต่ฮาร์เปอร์นั้นหายตัวไปทั้งสองจึงออกตามหาเขาซึ่งดูเหมือนว่าบางสิ่งที่สร้างดวงจันทร์จะเชื้อเชิญให้ทั้งสองเข้าไปด้านในฮาร์เปอร์ถูกพาตัวมาที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งเขาได้เจอกับภาพโฮโลแกรมของซันนี่ในวัยเด็กที่ เอ ไอ ผู้ดูแลดวงจันทร์สร้างขึ้นเพื่อบอกเล่าว่าครั้งหนึ่งบรรพบุรุษของมนุษย์ที่สร้างดวงจันทร์เคยเป็นเผ่าพันธุ์ทรงภูมิปัญญาที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยจนสามารถสร้างที่อยู่นอกอวกาศได้โดยมี เอ ไอ ที่เรียนรู้ได้เองคอยรับใช้พวกเขาในการใช้ชีวิตประจำวันแต่อยู่มาวันหนึ่ง เอ ไอ นั่นก็ตื่นรู้และไล่ล่าผู้สร้างเพราะไม่อยากตกเป็นทาสอีกต่อไป จนเกิดเป็นสงครามขึ้น ในที่สุดบรรพบุรุษของมนุษย์ก็หลบหนีมาสร้างดาวเคราะห์โดยใช้ เอ ไอ ที่ไม่มีพิษคอยควบคุม แต่แล้วพวก เอ ไอ ที่ตื่นรู้ก็มาโจมตี มีเพียงดวงจันทร์ที่สามารถหนีรอดมาได้ พอพวกบรรพบุรุษของมนุษย์ยอมเสียสละตัวเองไม่อยู่ในดวงจันทร์ เอ ไอ ของดวงจันทร์เลยมุ่งหน้ามาที่ระบบสุริยะและสร้างโลกขึ้น เมื่อมีสภาพแวดล้อมเหมาะสม มันก็สร้างมนุษย์ขึ้นโดยใช้ ดี เอ็น เอ ของบรรพบุรุษ สุดท้ายแล้ว เอ ไอ ของดวงจันทร์ได้ขอให้พวกฮาร์เปอร์ล่อฝูง เอ ไอ ที่ตื่นรู้ออกมาจากแกนของดวงจันทร์ ซึ่ง เอ ไอ ของดวงจันทร์จะร่วมต่อสู้กับพวกมันด้วยอีกแรง แล้วโจซินด้ากับเคซีก็เดินมาเจอตัวฮาร์เปอร์ ฮาร์เปอร์บอกทุกอย่างที่เขารู้ให้ทั้งสองฟังแล้วมุ่งหน้าไปที่ยาน ซึ่ง เอ ไอ ของดวงจันทร์ก็ทำการซ่อมและอัปเกรดยานของพวกเขาให้สามารถใช้งานได้อีกครั้งฮาร์เปอร์ โจซินด้า และเคซีเปิดเครื่องนำยานขึ้นบิน มุ่งไปเผชิญหน้ากับพวก เอ ไอ ที่ตื่นรู้ ขณะที่พวกซันนี่เดินไปหลบภัยถังออกซิเจนของนิกกี้ก็หมด ทอมจึงเอาถังของเขาให้ลูก นั่นทำให้ทั้งสองเดินช้าลง แต่ทอมก็พยายามบอกให้ลูกนั้นเดินต่อไป แต่แล้วเขาก็ล้มลงจนขาดใจในที่สุด ด้านฮาร์เปอร์ก็ขับยานล่อให้ฝูง เอ ไอ มาโดนระบบป้องกันตัวเองของดวงจันทร์ยิง จนดูเหมือนว่าจะสามารถกำจัดมันได้ นิกกี้ที่เดินมาเรื่อยๆก็มาเจอคนในครอบครัว จากนั้นออกซิเจนก็กลับมาซันนี่เลยจะออกไปตามทอม แต่แล้วอยู่ๆสะเก็ดดวงจันทร์ก็ตกมาใส่จนเขานั้นหายตัวไป ผู้ดูแลลูกของโจซินด้าเลยจะออกไปตามซันนี่ พวกทหารก็เริ่มปฏิบัติการยิงนิวเคลียร์ แต่ดักนั้นไม่ยอมร่วมปฏิบัติการเพราะเมียผมอยู่ด้านบน ใครจะยอมยิงฟราในขณะที่โลกภายนอกกำลังวินาศสันตโลขึ้นทุกที พวกของฮาร์เปอร์ก็ขับยานมาที่อุโมงค์ทางเข้าของดวงจันทร์ แล้วฮาร์เปอร์ก็บอกให้โจซินด้ามาขับยานแทน ส่วนเขานั้นจะไปจุดระเบิด เมื่อโจซินด้าได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่ยอม ทั้งสองเลยทะเลาะกันเล็กน้อย ระหว่างนั้นเคซีที่ถูกใช้ให้เฝ้าดูฝูง เอ ไอ ในโรเวอร์ก็ทำการปิดประตูก่อนที่จะสั่งเสียถึงแม่เขา และสั่งเสียกับฮาร์เปอร์เป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นด็อกเตอร์เคซีเฮาส์แมนก็ปลดโรเวอร์ออกเจ้าฝูง เอ ไอ ที่ไล่หลังมาก็โจมตีใส่เคซี เขาจึงจุดชนวนระเบิดในทันทีทำให้เจ้านั่นกลายเป็นฝุ่นอวกาศไป ด้านผู้ดูแลลูกของโจซินด้าก็ตามมาเจอซันนี่ที่ถูกต้นไม้ทับ เธอพยายามช่วยเขาซึ่งก็โชคดีได้แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ทำให้สามารถช่วยซันนี่ออกมาได้ แล้วทั้งสองก็รีบวิ่งเข้าไปหลบในอุโมงค์ได้สำเร็จ ส่วนพวกทหารก็โดนแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ถล่มจนตุยกันยกตี้ โจซินด้าที่ขับยานหนีแรงระเบิด อี เอ็ม พี ก็สามารถพายานกลับโลกได้สำเร็จหลังจากเหตุการณ์สงบเธอก็รีบโทรหาลูกที่อยู่กับพวกซันนี่ในทันที เพื่อบอกว่าเธอกับฮาร์เปอร์นั้นปลอดภัยดี แล้วโจซินด้ากับฮาร์เปอร์ก็กลับมาเจอครอบครัวอีกครั้ง ที่ดวงจันทร์อยู่ๆเคซีก็ตื่นขึ้น เขากลายเป็นภาพโฮโลแกรม เพราะพวก เอ ไอ ของดวงจันทร์ได้สแกนจิตใต้สำนึกของเขาไว้ก่อนตาย เพื่อให้เขานั้นเริ่มต้นช่วยโลก แล้วหนังก็จบเป็นยังไงกันบ้างครับกับสรุปหนังเรื่องนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ และในโอกาสปีใหม่ผมขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม